ด่วนมีข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนได้สิทธิ์ใหม่ทำประกันชีวิตได้คุ้มครองหนึ่งร้อยเท่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดที่เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการประกันชีวิตเพื่อสังคมว่า บริษัททิพยประกันชีวิตได้ร่วมมือกับธนาคารออมสินมอบสิทธิพิเศษให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารออมสินให้ได้รับความคุ้มครองจากการประกันชีวิตผ่านขั้นตอนที่ไม่มีความยุ่งยากและชำระเบี้ยประหยัดเพียงหนึ่งครั้งต่อปีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิพิเศษใหม่กับโครงการประกันชีวิตเพื่อสังคมคุ้มครองหนึ่งร้อยเท่ายกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่มีรายได้ค่ะ ประกันชีวิตเพื่อสังคมสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบกลุ่ม จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ หนึ่ง คุ้มครองประกันชีวิตกรณีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกสถานการณ์ทั่วโลกค่ะ สอง ไม่ต้องกรอกคำขอเอาประกัน ลักษณะแบบประกัน เป็นผลิตภัณฑ์ประกันสังคมกลุ่ม แบบชั่วระยะเวลา หนึ่ง ปี สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ให้ความคุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วโลก คุ้มครองทุกกรณี เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ ต่อไปเป็นคุณสมบัติของผู้ขอเอาประกันภัยนะคะ หนึ่ง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปี สอง เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารออมสิน เอกสารที่ประกอบการสมัคร สี่ สำเนาบัตรประชาชน ห้า สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ระยะเวลาการเอาประกันภัย หนึ่ง ปี ระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัย ครั้งเดียว อัตราดอกเบี้ยประกันภัย และจำนวนเงินประกันภัย แผนที่หนึ่ง หนึ่งร้อย บาท ต่อคนต่อปี จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แบบที่สอง ทำประกัน สองร้อย บาทต่อคนต่อปี จำนวนเงินที่จะได้รับ สองหมื่น บาทค่ะ แบบที่สาม ทำประกัน สามร้อย บาทต่อคนต่อปี จำนวนเงินที่จะได้รับ สามหมื่น บาทค่ะ แบบที่สี่ ทำประกัน สี่ร้อย บาทต่อคนต่อปี จำนวนเงินที่จะได้รับ สี่หมื่น บาทค่ะ และแบบที่ห้า ทำประกัน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินประกัน ห้าหมื่น บาทค่ะ เงื่อนไขการชำระเบี้ยประกันต้องชำระด้วยเงินสดเท่านั้นค่ะ และเงื่อนไขอื่นๆ หนึ่ง ผู้เอาประกันภัยไม่ต้องกรอกใบคำขอเอาประกัน สอง เริ่มมีผลคุ้มครองนับตั้งแต่วันที่ชำระเบี้ยประกัน สาม ผู้เอาประกันภัยหนึ่งราย สามารถทำประกันได้เพียงหนึ่งกรมธรรม์ สี่ การต่ออายุกรมธรรม์ปีถัดไป หากผู้เอาประกันภัยเปลี่ยนแปลงประกันที่คุ้มครองที่สูงกว่าปีที่ผ่านมา นับระยะเวลาที่รอคอยจากการเจ็บป่วยภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เฉพาะส่วนของคุ้มครองเพิ่มเติมเท่านั้น แต่หากเปลี่ยนแปลงแผนประกันที่คุ้มครองที่น้อยกว่า จะไม่นับระยะเวลาที่รอคอยใดๆค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่มีคุณสมบัติและสนใจอยากสมัครเพื่อรับความคุ้มครองในแผนประกันชีวิตเพื่อสังคม สามารถสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากพี่น้องกันค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ